จิ๋นซีฮ่องเต้ ผู้นำที่เปลี่ยนโลกตลอดกาล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Memorandum Podcast พื้นที่ที่เราระลึกถึงบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ผู้ที่ฝากร่องรอยไว้ให้โลก วันนี้เราจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปกว่า สองพัน ปีก่อน เพื่อทำความรู้จักกับบุคคลหนึ่ง ผู้ที่ชื่อของเขายังคงสะท้อนพลัง ความเด็ดเดี่ยว และวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ เขาคือจิ๋นซีฮ่องเต้ Qin Shi Huang จักรพรรดิองค์แรกผู้รวมจีนให้เป็นหนึ่งเดียว เขาเกิดในปี สองร้อยห้าสิบเก้า ก่อนคริสตกาล ภายใต้ชื่ออิ๋งเจิ้ง หรือหยางเจิ้ง ช่วงเวลานั้นเรียกว่ายุคจ้านกัว หรือ Warring State Period แผ่นดินจีนแตกออกเป็นเจ็ดแคว้นใหญ่ที่ต่อสู้กันอย่างไม่สิ้นสุด โลกของเขาคือโลกแห่งการรบ ศึกสงคราม และการแย่งชิงอำนาจ ในขณะที่เด็กอายุ สิบสาม ปีในยุคปัจจุบันยังนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียน ในยุคนั้นอิงเจิ้งกลับต้องขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งรัฐฉิน เขาไม่ได้แค่เป็นกษัตริย์หนุ่ม แต่คือผู้นำที่ถูกหล่อหลอมด้วยไฟแห่งสงคราม และโชคชะตาที่รอเขาอยู่ ลองจินตนาการถึงภาพประเทศจีนเมื่อกว่า สองพันสองร้อย ปีก่อนกันดูนะคะ แผ่นดินที่ไม่ได้ชื่อว่าประเทศจีนอย่างทุกวันนี้ เต็มไปด้วยเจ็ดรัฐใหญ่ที่ต่างคนต่างแข่งกัน รบตีเพื่อแย่งชิงอำนาจกันอยู่เนืองๆ ฉู หาน ฉี เว่ย แหยน เจ้า และฉิน แต่ละรัฐมีกองทัพนับหมื่น มีอาวุธและป้อมปราการ มีขุนศึกผู้ทะเยอทะยาน และมีชาวบ้านที่ต้องอยู่กับความไม่แน่นอนของชีวิต สำหรับกษัตริย์หนุ่มอย่างอิงเจิ้ง รัฐฉินคือจุดเริ่มต้น แม้จะเป็นเพียงเด็กหนุ่มอายุ สิบสาม ปี แต่เขากลับแบกรับภาระของรัฐที่มีเป้าหมายใหญ่ รัฐฉินขึ้นชื่อว่ามีกฎหมายเข้มงวด วินัยทหารแข็งแรง และระบบบริหารที่เป็นระเบียบ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังไม่แพ้กองทัพใดๆ เมื่อกาลเวลาผ่านไป อิงเจิ้งกลายเป็นผู้นำที่เด็ดเดี่ยว ก้าวเข้าสู่สนามรบและการเมืองด้วยความเชื่อมั่นว่า การอยู่รอดของรัฐฉินไม่ใช่แค่เพื่อปกครองตนเอง แต่คือการรวมทุกแคว้นให้เป็นหนึ่งเดียว เขาเริ่มพิชิตทีละรัฐ รัฐเจ้าล่มสลายหลังจากการศึกอันยาวนาน รัฐแหยนแม้จะพยายามลอบสังหารอิงเจิ้ง แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความทะเยอทะยานของเขาได้ รัฐหานและเว่ยถูกกลืนด้วยพลังทางทหารและกลยุทธ์ที่เหนือชั้น รัฐชูที่กว้างใหญ่ที่สุดยังไม่อาจต้านทานความมุ่งมั่นของกองทัพฉิน สุดท้าย รัฐฉีจำนนโดยแทบไม่ต้องต่อสู้ จนกระทั่งในปี สองสองหนึ่ง ก่อนคริสตกาล แผ่นดินที่เคยแตกแยกก็กลายเป็นหนึ่งเดียว อิงเจิ้งสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจิ๋นซีฮ่องเต้ จักรพรรดิองค์แรกของจีน สิ่งที่ทำให้เขายิ่งใหญ่จริงๆ ไม่ใช่แค่การชนะสงคราม หากแต่คือมองไกลออกไปกว่านั้น เพราะเขารู้ว่าอาณาจักรไม่อาจมั่นคงได้ด้วยกองทัพเพียงอย่างเดียว จิ๋นซีฮ่องเต้จึงสร้างระบบที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนไปตลอดกาล ภาษาเขียนเดียวกันทั่วทุกแคว้นทำให้ชาวบ้านในฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกอ่านออกเขียนได้ด้วยภาษาเดียวกัน เกิดการค้าในฝั่งตะวันออกและนักปราชญ์ในฝั่งตะวันตก มาตราวัด น้ำหนักและเงินตราก็ถูกปรับให้ใช้มาตรฐานเดียวกัน ทำให้การค้าเป็นธรรม เชื่อถือได้ ทุกคนรู้ว่าของที่ซื้อหรือขายมีค่าเท่าไหร่ ปรับถนนและกำหนดขนาดล้อของรถม้าให้มีมาตรฐานเดียวกัน ทำให้รถม้าจากเหนือถึงใต้ใช้ถนนร่วมกันได้โดยไม่สะดุด สิ่งระบบเหล่านี้อาจดูเหมือนรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แต่กลับกลายเป็นรากฐานของความเป็นประเทศที่เราเห็นในปัจจุบัน และเพื่อให้อาณาจักรยืนหยัด จิ๋นซีฮ่องเต้ยังสั่งเชื่อมกำแพงเมืองหลายเส้นเข้าด้วยกัน กลายเป็นกำแพงเมืองจีนหรือ Great Wall of China ที่ทอยาวไกลสุดสายตา เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าทางเหนือ นอกจากนี้ยังมีกองทัพทหารดินเผา Terracotta Army รูปทัพนับหมื่นนายที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน แต่ละตัวมีรายละเอียดเฉพาะตัว รอยหน้า ผม เสื้อเกราะ ไม่มีใครเหมือนใคร เหมือนเป็นการประกาศว่า แม้ในโลกหลังความตาย จักรพรรดิก็ยังคงได้รับการปกป้อง ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าจิ๋นซีฮ่องเต้ไม่เพียงแต่คิดถึงปัจจุบัน แต่ยังสร้างผลงานที่ส่งต่อไปสู่อนาคต สิ่งที่จิ๋นซีฮ่องเต้ทำไม่ได้เปลี่ยนแค่จีนในยุคนั้น แต่ยังเปลี่ยนแนวคิดเรื่องรัฐชาติให้โลกได้เรียนรู้ เพื่อนๆลองคิดดูนะคะ ระบบภาษาเดียวกัน หน่วยวัดเดียวกัน ถนนที่เชื่อมถึงกันเหล่านี้ คือสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ในประเทศจีนจนถึงปัจจุบัน การค้าสมัยใหม่ การสื่อสารและการเดินทางล้วนได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดของเขาเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว เรื่องราวของเขายังให้บทเรียนกับพวกเรา ความสำเร็จยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน มันมาจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แม้จะเจออุปสรรค แม้จะมีความผิดพลาดบ้าง แต่ทุกประสบการณ์คือส่วนหนึ่งของการสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ เพราะการก้าวพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่คือครูผู้สอนที่ทำให้เราแข็งแรงขึ้น เหมือนที่อิ๋งเจิ้งใช้เวลาเกือบครึ่งชีวิตกว่าจะรวมแผ่นดินจีนได้สำเร็จ หากเพื่อนๆมีความฝัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กๆ ความตั้งใจในงาน หรือการสร้างสิ่งใหม่ในชีวิต อย่ากลัวความล้มเหลวเลยค่ะ เพราะทุกก้าวคือการเดินทาง และทุกความพยายามคือการเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเราเอง วันนี้เราได้ย้อนเวลากลับไปเรียนรู้เรื่องราวของจิ๋นซีฮ่องเต้ จักรพรรดิผู้รวมแผ่นดินจีน และผู้วางรากฐานให้สิ่งที่เรียกว่าประเทศเกิดขึ้น เรื่องราวของเขาไม่ได้เป็นเพียงบทเรียนทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่วันนี้ จะส่งต่ออะไรให้คนรุ่นต่อไป หากเพื่อนๆได้แรงบันดาลใจจากตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม Memorandum Podcast และแชร์ให้คนรอบข้าง เพราะเรื่องราวในประวัติศาสตร์อาจกลายเป็นกำลังใจเล็กๆ ในวันที่เราอยากลุกขึ้นสู้เพื่อความฝันได้ พรุ่งนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักอีกหนึ่งบุคคลที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้โลกใบนี้ จำไว้นะคะ ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่การพิชิต แต่คือสิ่งที่เราทิ้งไว้ให้โลกรำลึกถึงด้วยหัวใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ